เรื่องกามมันเรื่องใหญ่นะแก้มแก้ว ทิ้งพี่ทิ้งน้องทิ้ง วงศาคณาญาติทิ้งทรัพย์ทิ้งเงินทองนะ เรื่องกามนี่มันครอบไปหมดทั้งกามโลก สัตว์จนมองไม่เห็นตัวตัวเล็กๆจนมองไม่เห็น มันก็อยู่ในกาม จิตวิญญาณก็อยู่ในกาม โอ้หนักอยู่นะลูกนะ <coughs> ไม่ได้สนใจนะแกถ้าถ้ามันมันเกิดนี่มัน นี่แหละน้องตาบัวเราเทศนี่เหมือนกับพวกหมาเดือนเก้า <laughs> ทุกวันนี้มันหมาทุกเวลาเลยนะ ไม่มีเดือนเก้าเดือนสิบเดือนอะไรแล้วหมาทุกวันนี้นะ เรียนแบบมนุษย์นี่นะ อืม แต่ว่าพวกสัตว์เดรัจฉานก็ยังเป็นเวลาของมัน นี่แหละที่หลวงปู่ได้ออกบรรพชาเรื่องนี้นะ หลวงปู่ว่ามนุษย์มันไม่มีมันไม่มีไม่ไม่มีเวลาเลย นั่นน่ะ ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูอะไรมันไม่ได้เกี่ยวเลย ดูฝน ไม่ได้เกี่ยวกับวันพระวันโกนวัน จันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เดือนปีไม่เกี่ยวเลย เรื่องนี้มันออกหน้าออกตา เนี่ย ที่พระพุทธเจ้าจึงตัดสินพระทัยเข้าสู่ บรรพชาอุปสมบทอืม เรื่องกามนี่นะ มันเบื่อหน่ายนะ แต่เวลาออกมาจริงมันก็หวนคืนอีกเลยนั่น ก็เหมือนพระยาศกุลบุตรอย่างนี้นะ เวลาออกมาจริงก็หวนคืน ต้องสู้กับมันนะลูกนะ ไม่ใช่ธรรมดานะลูกนะ ในพระสุทินอย่างนี้นะ ผู้ที่เป็นปฐมปาราชิกอย่างนี้นะ พระรุทายี อืมผู้ปฐมสังฆาทิเศษเหมือนกันนั่นนะ ก็เรื่องกามอย่างเดียวนะลูกมันไม่ใช่เรื่องอื่นนะ มันแรงจริงๆนะลูกนะ หาวิธีออกได้ยากที่สุดเลย เมื่อเช้านี้พระขาวก็ขอโอกาสเรื่องนี้นะ อยู่บ้านไม่เห็นเป็นอะไรพออยู่ว่าทำไมมันนอนแทบไม่ได้มันปวด ปวดแข้งปวดขาปวดทั้งตัวป่วย เห็นไหมล่ะ ดูสิลูกมันรุมเร้าขนาดไหน โอ้ยเนี่ยเขาเป็นมาก่อนนั้นละ พวกนี้จะว่าจริงๆจะเอาจะเอาคุณงามความดีจริงๆมันก็หาเรื่องแล้ว ทุกอย่างที่มันจะเข้าทำได้มันมันจะรู้จิตเรามากที่สุดนะพวกนี้ เรา เพราะว่าเข้าวงทางด้านไหนหรือว่า ยึดทางด้านไหนมันก็เข้าสู่ทางด้านนั้นนะ โอ้ถ้าไม่เก่งไม่อาจไม่หารไม่สละเป็นตลาดตายนี่ออกจากมันยากนะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะแล้วใครจะบอกว่าปฏิบัติธรรมธรรมดาธรรมดาสบายสบายโอ้ย อย่างนี้พระพุทธเจ้าจะสลบสามหนปางตายนั้นไม่ถ้วนเลย ไม่ปฏิบัติธรรมดาธรรมดาสบายสบายปฏิบัติยังไง นั่นนะ ผมไม่รู้คติตัญญูวิปติตัญญูก็ว่า มันใช่ไหมล่ะ จริงไหมล่ะ แม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นี่ ผู้เป็นอุคติตัญญูวิปติตัญญูก็ยังหายากอยู่ นี่สิสำเร็จมรรคผลปฏิบัติต่อพระพระพุทธเจ้า มีสกี่ องค์มีสกี่รูปนั่นเห็นไหมล่ะ นอกนั้นก็ทำเพียรจนฝ่าเท้าแตก นิพพานในปากเสือโคร่งนู่นน่ะ ไม่ใช่ว่าไงทุบขาทุบอะไรตัวเองแข้งขาหักเพราะว่า ผู้เป็นเมียจ้างโจรจะมาฆ่าเพื่อเอาทรัพย์สมบัติเวลาผัวออกบรรพชา ก็ให้สัญญากับโจร อืมว่าขอเวลาจนถึงเช้าได้ไหม เอาเธอเอาอะไรเป็นสักขีพยานเราก็เลยเอาก้อนหินทุบขาตัวเองหักทั้งสองข้างเอาอันนี้เป็นสักขีพยานได้ไหม ก็พิจารณาเวทนา โสสู่โสเป็นโสใจจนได้รับจนได้มรรคผลปณิพพาน เห็นไหมล่ะ มันก็มีในพระสูตรนั้นลูกจะว่าไง แรงแรงจริงๆนะลูกเนี่ย เรื่องวิบากกรรมนี่นี่แหละมันจะรู้นิสัยจริงๆนี่ เหมือนหลวงปู่ที่ อยู่เป็นฆราวาสนั่นแหละก็ปฏิบัติธรรมดาธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะ โหนู่นพอตั้งจัดนี่นะ ได้เป็นยังไงอ่ะ สัจจบารมี พอตั้งใจเอาจริงเอาจังเท่านั้นแหละมันก็ได้เรื่องเลยแหละมันก็หาเรื่องทันทีแหละ ถ้าแต่ก่อนไม่เคยเป็นนะ เป็นแล้วเริ่มแล้ว อย่าลืมว่าใจมันเกิดก่อนเรานะเราเลยว่างั้นนะ เราเพิ่งมารู้ตัวตนภายหลังว่าเป็นหญิงเป็นชาย มารู้ตัวตนภายหลังอ่ะ แต่ว่าใจมันเกิดก่อนเราอ่ะ นั่นการปฏิสนธิวิญญาณนั่นแหละตัวนั่นแหละมันเกิดก่อนใจมันเกิดก่อนนะ จิตมันเกิดก่อนนะ มันจึงรู้ ว่าเรานึกตึกตองคิดยังไงอ่ะ ไม่รู้ได้ยังไงมันเกิดก่อนเรานั่นน่ะ เรามาเกิดทีหลังมันหมายถึงว่าหญิงชายน่ะ ความรู้เดียงสาน่ะมาเกิดทีหลังมัน มันสัญจรมาใหม่นี่พวกนี้เนี่ยพวกหญิงพวกชายพวกอะไรมันสัญจรมาใหม่ ตั้งแต่เดิมๆของมันนั่นแหละ จิตหรือใจมันเกิดก่อน ที่ว่าจิตเดิมเป็นจิตผ่องใสผ่องใสไปไม่กิเลสนะ เรื่องกามเรื่องอะไรมันก็เอามาใหม่หมดแต่มันรู้ ต้นกำเนิด ตัวปรุงตัวแต่งของสังขารขันธ์นี่มันจะรู้ที่สุดเลย อันนี้สายโลกยังออกจากมันยากอ่ะ โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาลูกนั่น กว่าที่หลวงปู่จะรู้จะเห็นสิ่งนี้หลวงปู่ต้องสละตายให้มัน